สวัสดีครับวันนี้เป็น All New ครับ สองพันยี่สิบสอง ครับ ตัวนี้ก็เป็นป้ายแดงแล้วครับ ก็เพิ่งออกมา สองวันนะครับ ก็วันนี้มีติดตั้งตัว multifunction นะครับผม นี้ก็ติดตั้งเป็น multifunction นะครับ ซ้ายขวานะครับ อันนี้ก็งานเบิกใหม่แท้ศูนย์นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าไปเปิด option เอานะครับ อ่านี่ก็พร้อมใช้งานครับ ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ เรื่องเพลงนะบลูทูธทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะ อันนี้ก็ โทรอ่ารับสายวางสายรับสายจะ รถจะไม่มีไมค์มานะครับ จะไม่สามารถกดได้นะครับ แต่วางสายได้นะครับ นี่ก็มีคำสั่งเสียง อันนี้จอยังไม่รองรับนะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ก็พร้อมใช้งานครับ สวยๆครับ อ่ารถก็จะเพิ่งวิ่งได้ห้าร้อยห้าสิบกิโลนะครับผม อ่าก็จะประมาณนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ สนใจงั้นทักมา ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด นะครับ กระจกมองข้างนะครับที่เป็นพับไฟฟ้าก็รับทำนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง ก็ต้อง เดินเพิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สนใจไงลองทักมาครับ กระจกก็เป็น Kevlar นะครับพร้อมไฟเลี้ยวพร้อมพับไฟฟ้านะครับพับอัตโนมัติก็มีนะครับ ก็รับทำหมดนะครับ ผมก็สนใจไงก็ทักมา วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ